ข้าวเหนียวที่กินไม่หมดแล้วแช่แข็งไว้ในตู้เย็นนะคะ เราจะมีวิธีอุ่นยังไงให้ข้าวนิ่ม แล้วกลับมากินได้อร่อยเหมือนเดิม เราจะอุ่นด้วยวิธีอุ่นจากไมโครเวฟนะคะ นี่ค่ะ ข้าวนิ่มมากนะคะ เราจะมีเทคนิควิธีทำยังไงไปชมพร้อมกันเลยค่ะ อันนี้เป็นข้าวเหนียวที่รักซื้อมากินนะคะ แล้วรักกินไม่หมดค่ะ แล้วก็เอาใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ นี่นะคะ มันจะแข็งมากเลยค่ะ แล้วทีนี้เราจะมาอุ่นกับไมโครเวฟนะคะ เนี่ยค่ะ มันแยกออกเป็นเม็ดๆเลยนะคะ มันแข็งมาก ก็ให้เราเทใส่จานนะคะ หรือว่านำใส่ภาชนะอะไรก็ได้นะคะ ที่สามารถเข้าไมโครเวฟได้ค่ะ นี่นะคะ เราจะอุ่นทั้งหมดเลยค่ะ เราจะเทใส่จานหมดทั้งสองถุงเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ มันแข็งมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะนำจานข้าวเหนียวที่รักใส่ไว้มาวางบนจานรองที่เขาสำหรับใส่ไมโครเวฟนะคะ จากนั้นก็เตรียมถ้วยมาค่ะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปนะคะ ปริมาณน้ำที่ใส่เราก็จะใส่ไปประมาณครึ่งถ้วยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็นำข้าวเหนียวของเราใส่เข้าไปในไมโครเวฟเลยค่ะ แล้วก็ให้เรานำถ้วยที่เราใส่น้ำไว้เข้าไปวางนะคะ วางคู่กันค่ะ แล้วเราก็ใช้ฝาครอบที่สำหรับอุ่นอาหารในไมโครเวฟนะคะ ปิดไว้ค่ะ เราจะใช้ไฟแรงสุดเลยนะคะ แล้วก็เปิดไปที่สองนาทีค่ะ เดี๋ยวเรามารอดูผลงานกันนะคะ ตอนนี้ได้เวลาแล้วนะคะ ผ่านไปสองนาทีแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะคะว่าข้าวเหนียวที่เราอุ่นในไมโครเวฟนะคะ ว่าจะนุ่มแล้วกินอร่อยหรือเปล่านะคะ ตอนนี้ร้อนมากเลยนะคะ ต้องค่อยๆจับนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะยกน้ำที่เราเอาใส่ออกก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเช็คดูกันว่าข้าวเหนียวที่เราอุ่นเนี่ยจะนิ่มมากขนาดไหน นี่นะคะ นิ่มมากเลยค่ะ แต่แนะนำว่าถ้าเราอุ่นเสร็จแล้วให้เรากินเลยนะคะ ถ้าทิ้งไว้แล้วเขาจะแข็งกระด้างเลยนะคะ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดแชร์ให้รักด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ วันนี้รักไปก่อน สวัสดีค่ะ